สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้พบปะเจอกับสาวดำพารวย นะคะวันนี้เป็นวันที่ 5 กันยายน พ.ศ. 2563 นะคะ สาวดำพารวยก็จะมาบอก เลขโชคลาภนะคะเพราะว่าพอได้มาแล้วก็จะรีบบอกแฟนคลับเลยนะคะจะได้ไปหาซื้อ กันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ สาวดำก็ ปู่บึงกาฬนะคะสาวดำจะเรียกปู่บึงกาฬ ปู่บึงกาฬท่านก็ให้สาวดำมาแล้วนะคะแต่ว่าท่านไม่ให้ สาวดำเอาเสียง ลงคลิปนะคะไม่เป็นไรค่ะแต่ท่านก็ไลน์มาบอกแล้วท่านไลน์มาบอกตัวเลขแล้วแล้วก็บอกว่าให้สาวดำน่ะเอาลงให้แฟนคลับเลยลูก แฟนคลับจะได้ถูกนะจะได้มาช่วยกันสร้าง สะพานพญานาคนะคะ ก็ขอโทษไม่ใช่สะพานค่ะ <laughs> บันไดขอโทษจ้า บันไดพญานาคที่ปู่ท่านตั้งใจเอาไว้ที่จะอยากทำ บันไดขึ้น ไปกราบไหว้องค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะบันไดสองฝั่งเลยนะคะ เท่ากับว่าทำ บันไดพญานาคก็มีพญานาคทั้งสองฝั่งนะคะ ก็คงเยอะหลายหลายตังค์นะคะเป็นล้านล้านแหละใช่ไหมล่ะปู่ท่านก็ให้มาแล้วนะคะแฟนคลับที่รักจ๋า ท่านไลน์บอกสาวดำมานะคะก็มี989นะคะของปู่บึงกาฬนะคะ แล้วก็มี358นะคะ แล้วก็มี135แค่นั้นค่ะ ท่านบอกว่า ให้มาให้รีบไปหาซื้อ แต่ท่านไม่เอาเสียงออกไม่ให้อัดเสียงนะคะ ไม่ให้อัดเสียง ไม่ให้ถ่ายเอาเสียงแม้แต่เสียงท่านท่านก็ไม่ให้ เอาลงท่านบอกว่าอย่างนั้นนะคะสาวดำก็ทำตามค่ะ คือท่านไม่ให้อัดเสียงลง สาวดำก็ไม่ว่านะคะก็ขอแต่ให้ท่านให้ตัวเลขเรามา เราก็เป็นบุญนั้นเป็นบุญอันใหญ่หลวงแล้วเนาะแฟนคลับเนาะเพราะว่างวดเมื่อกี้ท่านก็ให้มาก็เข้าของท่านนะคะ178นะคะ และงวดนี้ท่านก็ให้มา357ตัดเล่นเอานะคะ แฟนคลับตัดเล่นเอานะคะก็จะมี35 38 58อย่างเงี้ยแหละนะคะ แล้วก็มี135เน้นๆเลยนะคะ แฟนคลับได้ฟังคลิปนี้แล้ว ให้รีบไปหาซื้อกันไว้เลยนะคะ รางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นของท่าน นะคะไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้นะคะว่าหวยจะออกอะไรเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สาวดำก็พูดตามที่ปู่ท่านพูดมาแล้วก็ ไลน์มาบอกสาวดำด้วยเพราะมีไลน์นะคะ สาวดำก็จะไปหาท่านเหมือนกันก่อนเลขจะออกนะคะ ท่านก็บอกว่าให้สาวดำไปหา นะคะท่านบอกว่าให้สาวดำไปหาที่วัด ใกล้ๆเลขจะออกมันน่าจะเป็นวันที่10ประมาณนี้นะคะท่านบอกเมื่อเช้าเนี่ย นะคะสาวดำก็จะได้นำปัจจัยที่แฟนคลับทุกๆท่านนะคะที่ส่งเงิน มาร่วมทำบุญก็จะมีปู่บึงกาฬแล้วก็จะมี พระอาจารย์ที่อยู่วัดภูน้อยนะคะ แล้วก็ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ที่แฟนคลับนั้น ส่งมาช่วยสาวดำทำศาลทำที่อยู่ทำบ้านทำที่อยู่ให้ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ให้แล้วเสร็จ ขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยนะคะ แฟนคลับก็ แบบสงสารสาวดำนะคะ ก็สาวดำก็เป็นคนพูดตรงๆอ่ะนะคิดยังไงก็พูดตรงๆก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะคะ สาวดำก็พูดไปตามความเป็นจริงว่า หวยอ่ะไปเอาหลายที่ก็ทำให้มึนงงปวดหัว พอถึงเวลาจะซื้อก็ลืมหน้าลืมหลังเพราะว่ามันหลายตัวเดี๋ยวดูคลิป โน้นเดี๋ยวดูคลิปนี้เป็น 30-40 คลิปกว่าหวยจะออก มึนตึบ นะคะสาวดำก็พูดอย่างเงี้ย ก็คือมันพูดตรงๆนะคะสาวดำคิดแบบเนี้ยสาวดำก็พูดออกไปแฟนคลับเป็นเหมือนสาวดำไหมล่ะ ขนาดสาวดำเป็นคนไปนี่สาวดำก็ยังมึนเลยค่ะเพราะแต่ละที่แต่ละทางก็ได้มา ไม่ตรงกันน่ะไม่เหมือนกันเลยอ่ะ นะคะ ก็แต่ละคนก็ให้มาก็เพื่อเป็นแนวทางทั้งนั้น เพื่อที่จะ ทุกคนก็อยากจะให้ออกเลขตามที่ตัวเองชอบนั่นแหละค่ะ นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเราด้วยนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นสาวดำพารวยเนี่ยขนาดไปเอาปู่วัดภูน้อยเขียนให้อ่ะ789เขียนให้ก่อนเพื่อนเลย นั่นแหละงวดนี้ท่านก็จะเขียนให้ก่อนเพื่อนเหมือนกันคือท่านจะให้สาวดำไปเนี่ยคือท่านจะเขียนให้ เหมือนเที่ยวก่อนนะคะท่านก็เขียนให้สาวดำคนเดียวเท่านั้นนะคะไอ้789เนี่ย ท่านเขียนให้สาวดำคนเดียวเท่านั้นในที่ท่านเขียนให้ท่านบอกว่าเป็นลูกสาวท่านเป็นนาคีเป็นลูกสาวปู่ศรีสุโธและยังมีน้องสาวอีก2 คนซึ่งเจ้าจะได้เจอกันเร็วๆนี้ และท่านก็เขียนให้789เลยค่ะเขียนใส่กระดาษ ให้สาวดำอ่ะบัดทีนี้เอารถไปล้าง มาสาวดำมาหาก็ค้นหาไม่เจอไม่รู้ว่าเอาลงจากรถเขาไม่เอาคืนให้หรือยังไงก็ไม่ทราบเดี๋ยวต้องเอาออกให้หมดทุกชิ้นก่อนนะคะให้หมดทุกอันก่อนในรถเนี่ยของเยอะ เพราะว่าสาวดำไปตรงที่พ่อปู่ลงร่างพระอาจารย์ที่ขึ้นไปเอาบนเขาที่ว่าได้มา089นั่นแหละแล้วทีนี้ก็มันเยอะหลายอย่างมันก็ ทางลำบากที่สุดเลยนะคะของก็ กระจุยกระจายเต็มรถเลยทั้งในกระบะทั้งในตัวกระบะทั้งอยู่ในตัวรถ ก็เอามาล้างก็ขนลงขนลงก็ล้างก็ฉีดเสร็จแล้วก็เอาใส่ เก็บใส่เก็บใส่น้องชายก็เก็บใส่เก็บใส่นะคะเก็บใส่ตะกร้า นั่นแหละท่านหมายก็ว่าท่านจะเขียนให้สาวดำแบบนั้นแหละ นะคะ ท่านไม่ได้ว่าไป ทรงท่านไม่ได้ว่าไปขึ้นไปบนภูเขาแล้วไปทำพิธีเอาแล้วจะได้ให้สาวดำคนเดียวไม่ใช่อย่างนั้นถ้าอย่างนั้นก็ไปกันไม่ใช่น้อยๆคนก็เห็นกันหมดนั่นแหละจ้าแต่ท่านจะเขียนให้ค่ะท่านจะเขียนให้สาวดำให้ลูกสาวท่าน ช่องเดียวคนเดียวสาวดำก็จะเอาลงช่องนั่นแหละค่ะ ก็ไม่ได้เอาไปซื้อคนเดียวนะ คือท่านเขียนให้ลูกสาวเนี่ยคือเขียนให้สาวดำคนเดียวแต่สาวดำก็จะเอาลงช่องเหมือนเดิมจ้าเอาลงช่องสาวดำนี่แหละก็ดูกันได้ทั้งประเทศทั้งโลกนี่แหละค่ะ <laughs> นะคะส่วนจะถูกหรือไม่ถูกสาวดำก็ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเลยค่ะที่ให้มาก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางทั้งนั้นเนาะ อย่าลืมนะคะปู่บึงกาฬให้สาวดำมาแล้ว358เน้นๆนะคะให้ตัดเล่น2ตัว นะคะแล้วก็135ท่านให้มา2หางนะคะ ท่านให้มา2หางค่ะ ทีนี้ส่วนแฟนคลับที่บอกว่า หลายๆช่องไปเอานะสาวดำไม่ได้ดูช่องใครเลยนะคะ ไม่เคยได้ดูช่องใครเลยเพราะสาวดำก็ มีเวียกมีงานไอ้โน่นนี่นั่นโอ้ยอยู่คนเดียวนี่แหละแต่ว่างาน เยอะมากโอ้ยไม่รู้อะไรปล่อยเมีย เมื่อวานนี่นั่งจ้างเขามาเก็บสวยซ้ำน้ำมาก่อนล่างเสร็จแล้วก็ตากแดดเต็มเลยวันนี้โอ้ย ล่างหลายเทื่อแล้วฝุ่นก็หลายเนาะนั่งก็เจ็บใส่ไว้อะ มันจะว่าย่ำเลยสิได้เอาไปบริจาคนั่งก็ได้นั่งแลนตะล้อนตะล้อนอยู่ สั้นล่ะท่านผู้ชม เนาะเฮาก็เว้ากันตามนี่ล่ะนั่งก็เป็นคนจังซี่แหละจ้ะเว้าไปตามความเป็นจริงนั่งก็เว้าออกทางบ่เป็นดอกจ้ะ สาวดำก็เป็นคนพูดตรงๆอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เกิดนู่นล่ะจ้ะ นะคะ เป็นชีวิตที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะจะเป็นคนที่ ไม่เหมือนคนอื่นรู้ว่าไม่เหมือนใครอะนะคะเพราะว่าเกี่ยวกับนิสัยใจคอก็ไม่เหมือนคนอื่นนะคะแต่ว่านางอันบ่มี อันรักโลภโกรธหลงผู้ใดเด้อค่ะไปสิ มาจมมาด่ามาหายมาว่าหยังก็ตามนางก็ซื่อๆอยู่จ้ะ อันนี้นางมั่นใจเจ้าของว่านางปฏิบัติมาโดนนางก็ปล่อยวางได้หมดนางบ่เคยเครียดเคยขมเคยจมเคยหายเคยด่าผู้ใด ไปสิจมสิหายสิว่าให้นางนางก็บ่ว่าหยังเจ้าบ่เมื่อยปากก็เว้าไปเนี่ยเพราะว่านางบ่ได้ยินค่ะแม่นหมายความว่า บ่ได้ยินนี่หมายความว่าภาษาพระเพิ่นเว้าก็คือบ่ไม่ได้ยินไม่รับรู้ไม่รู้ไม่เห็นแม่นเจ้าสิด่าต่อหน้าหรือให้นางต่อหน้านี่นางก็บ่รับรู้นะคะ ปลงได้แล้วค่ะเว้าง่ายๆค่ะ นางปลงแล้วจ้ะ แล้วก็เม่นมาหายมาว่าบางคนก็แนวต่างคนต่างใจต่างจิตเนาะพี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ยนางบ่ว่าดอกจ้ะเจ้าสิจมสิให้สิว่านางจังไดเจ้าก็ว่าไปโลดเว้าแล้วเจ้ามีความสำบายใจเจ้าก็จมไปโลดว่าไปโลดเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าสิว่าต่อหน้าหรือลับหลังนางก็บ่ได้มาใส่ใจดอกบ่ได้ใส่ใจดอกก็เว้าไปจมไป มีปากก็เว้าก็จมไปเนาะนางก็เว้านางเป็นคนตรงๆนางก็เว้าตามภาษานางจังซี่ล่ะจ้ะนางก็บอกตามตรงก็จะว่าสิไปเอาจังใดเยอะแยะมากมาย บัดนี้ เอาไปมาเอาไปหลายๆหม่องวันนี้อันคนที่อันเบิ่งนำผู้เพิ่นสิซื้อ รวมทั้งนางพร้อมนี่แหล้วนางก็ซื้อคือกันนางบ่ได้บอกว่านางบ่ซื้อเด้อค่ะ นางน่ะบวชใจค่ะแต่ว่าโตนางนี่ว่าปัญหาทุกอย่างมันขาวสะอาดแล้วนางก็สิ ใส่นุ่งชุดขาวปฏิบัติธรรมเพลงก็บ่ไปฮ้องความหมายนางน่ะบ่ต้องไปฮ้องเพลงบ่ต้องไปหันไปนี่อีกแล้ว นางต้องอยู่แบบผู้เดียวค่ะต้องปฏิบัติอยู่ผู้เดียวข้อหม้อพุ่นนางจังมักแบบนั้นจ้ะคันหลายคนปฏิบัติบ่ได้แน่นอนค่ะหลายคนก็จะมีมารไม่มีบารมีไม่เกิดหลวงปู่เพิ่นสอนน่ะถือของเพิ่นทุกอย่างค่ะ ถ้าเฮาอยู่ผู้เดียวเนี่ยเฮาสิปฏิบัติได้อย่างเคร่งครัดคันอยู่หลายคนน่ะปฏิบัติบ่ได้ดอกจ้า นางใฝ่ฝันแบบนั้นแต่ว่าถามว่านั่งทางธรรมมันนั่งฮู้หมดละจ้ะ ฮู้ในใจเจ้าของนี่ละจ้า นางฮู้กะ บวชตั้งแต่น้อยจนว่าอันเสียชีวิตคาผ้าเหลืองก็ตกนรกหมกไหม้เนี่ยมีชัดหลักฐานชัดเจนนะหลวงพ่อจรัญเพิ่นมีหลักฐานเว้าแล้วก็เห็นความจริงเป็นทุกอย่างล่ะค่ะ บ่ว่าสิเป็นอันคนห่มอันผ้าขาวแม่ชีหรือว่าคนบวชเป็นพระห่มเหลืองนี่สิเนาะคันบ่บวชใจนั่นก็บ่ดีค่ะก็บ่ได้บุญคือเก่าแม่นเฮาเป็น มีผัวมีเมียเป็นชาวไร่ชาวนาเป็นผู้ขอทานก็ตามแต่ว่าบวชใจได้นั่นน่ะคือกุศลที่ใหญ่หลวงค่ะนางก็เว้าไปตามความรู้สึกของนางว่านางอันอยากปฏิบัติธรรมปฏิบัตินางปฏิบัติอยู่แล้วค่ะแต่หมายความว่านางอยากเคลียร์อีหยังให้มันขาวสะอาดแล้วนางก็สิ ใส่ชุดขาวตลอดชีวิตนางนี่นะค่ะ ปฏิบัติผู้เดียวอย่างเคร่งครัดอยู่ผู้เดียวนี่ความหมายนางนะจ้ะ คันอยู่หลายคนบ่ได้นางนะจ้ะ นางบ่มักค่ะ ตั้งแต่บ่อัน ใส่ชุดขาวนางก็อยู่ผู้เดียวนางเด้อล่ะ อยู่ผู้เดียวนางก็อยู่กับน้องหมานี่ล่ะ นะ ขอให้เข้าใจความหมายของนางเด้อจ้ะ เนาะค่ะเนาะ เอา ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณและสวัสดีจ้า คลิปนี้เป็นคลิปอันปูบึงกาฬเด้อค่ะเด้อ 358 ตัดเล่นนำเพิ่นบอก แล้วก็อัน 135 พี่น้อง จักว่าเพิ่นสิบอกคือช่องใดบ่คือช่องใด นางก็บ่รับรู้ค่ะ เพราะนางบ่ได้เบิ่งช่องใด ตื่นขึ้นมาบ่ได้มีเวลาเบิ่ง ก็เพราะนางก็เฮ็ดคลิปอันนั้นเฮ็ดคลิปอันนี้ หุงข้าวหุงน้ำ กวาดบ้านถูเฮือน เฮ็ดกินหาข้าวให้น้องโตโต้ ซาร่า ยาย่ากิน ก็ตอนนี้ก็จบ ก็ไปหั้นไปนี่จังซี้ค่ะ โอเคจ้า ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า